โอ้ยเหี้ยเดินอ้อมอีก
วิถีแห่ง Darksaber โต้ วิถีแห่ง Darksaber
ไอ้ที่เจไดเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โตเจอแล้วเหรอ โตเจอแล้ว ไหนวะวินี่ไง วิดัตมอด้วยโต
เจอแล้วมันยืนเลยมันยืนรอเราเลยมันยืนรอเราอยู่
มันยืนน่ะโตเจอดัตมออะไรอะเฟียอะไร
โอ้ยเจออนาคินอนาคิน
นากินกับดัตมอ
เอาเฮ้ย
โอ้โหยืน อืม
แล้วไงต่อวะไม่ได้เลย
แล้วก็ นี่โตโอ้โห นี่ออกมาแล้วโต้ได้เลยอ่ะวิถีแห่งเจไดอะโต้
เอ้าไม่เห็นได้เลย
เอ้า ทำไมโต้ไม่ได้อ่ะ นี่ได้เลยอะโต้
ต้องทำไงอ่ะ
ทำไมโต้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยเดินกดเดินไปหาว่าอะไร
เดินเดินไปหาแล้วกด E อะโต้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เอ้า เป็นไปได้ไงอะโต้เมื่อกี้โต้เพิ่งเจออนาคิน เอ้า
เนี่ยเฮ้ยให้ของกูหน่อยดิไอ้เหี้ยอนาคิน
เฮ้ยโต้มันเป็นอะไรโต้โต้ มันเป็นไปไม่ได้โต้
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้วอะโต้
ไม่ให้ของกูจะตาย
มันเป็นไปไม่ได้โต้ ทำไมมันอนาคินหายไปเลยอ่ะ เอ้า มันเป็นงี้ได้ไงอ่ะแล้วผมลบกดได้เลยอะโต้
หรือว่ามีคนขโมยไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอโต้ เนี่ยโต้ lightsaber สีแดงอะโต้
ไม่จะตายแล้วทุกคน
แสดงว่าต้องมีคนมาเอาก่อนโต้เหรอ
เออเกือบตาย
เกือบได้ มันต้องมีคนมาเอาก่อนโต้แน่เลย
เออเดินกดเข้าผมได้เดินเข้าหาได้ฮะ
เออเดินเข้าหาได้เลยอะกดกด E เรียนรู้วิถีได้เลยอะ
เออนี่ไม่มีให้กดอ่ะ
โต้ของโต้ไม่มีให้กด
มาพวกที่นี่เล่นแล้วกันโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ไอโต้อะไรอะ
โอ้โหโอ้โห
อะไรอะโต้ เฮ้ยอะไรเต็มเลย
โอ้โหเจอแล้วเธอ
โอ้โห
โอ้ยเธอ
อ๋อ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 วิถีเจไดโอ้ยไม่ได้โต้ วิถีเจได
ไอ้พวกนี้เจ้าของแลเตอร์ไอ้พวกนี้เจ้าของแล
ตรงนี้เราบอกแล้วโต้
ปืน Infinity เตอร์ปืนใน Star Wars
เอดิฟิตี้เอาดีกว่าเอฟิตี้
เออปืน Star Wars
เฮ้ย
ปืน
ปืน infinity
เอ้ยปืนเทพเออ
ตัวเทโต้ดูดิ วิธีเจได
อุ้ย
โอ้ยโต้พลังฟอสพลังฟอส
เฮ้ย เฮ้ย
พลังฟอสโคตรโกงอะโต้
นี่เกือบตาย
ต้องปั๊มยา Luke Skywalker กับเอเลน มันมีแค่นี้เหรอโต้ lightsaber อะทำไมมันน้อยแค่วะ
นั่นดิ
มันน้อยเหรอวะ หรือมันโกงเกินมันเลยน้อยอะโต้
เออ อุ้ยไอ้เหี้ยสวยสวยบีบไอ้เหี้ยบีบไก่ด้วย
วงมาโต้ หนีบไกล
ทำไงดีเตอร์
ต้องรีบไปแล้วนะโต้
ทันใช่ไหมนี่
วุ๊บ
ไม่ทันไหมเตอร์ช่วยด้วยเตอร์เตอร์
วิธีเอ็กเจได้ ต้องเอาดีละ
ไอ้เหี้ยโคตรไกลโดนบงบีบตายอีกแล้วกูไอ้เหี้ย
โคตรไกลอะโต้ไม่อยากโดนวงบีบ
กูโดนบงบีบตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
วิธีเอ็กเจได้โต้
แม่จ๋า
วิธีเอ็กเจได้
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยกูจะไม่ได้แชมป์เพราะอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยวงการตาย
ไม่นะ
ไป วิ่งเร็วเตอร์
ต้องวิ่งแล้ว
อุ้ยไอ้เชี่ยใครให้ ability อะไรกูมาวะเนี่ยแบบโอ้วิ่งกันหมด
คืออะไรโต้ วิ่งเวียนหมดเลยอะโต้
อู้อู้ อู้
lightsaber มันหมดแล้วเหรอแต่มันมีนิดเดียวอะ
อ้าวเตอร์หมดแล้ว
ยังนะโต้
รถขับได้ไหมนะเฮ้ยรถขับได้
แล้วก็ได้โต้
หมันหมันหมัน
หวานหวานหวานหัวใจพลังฟอในรถได้ไหมนะโต้
ฮะ
ใช้ไม่ได้นี่ว่ะ
เอ้า โอ้
เฮ้ยแต่แต่ใน map มัน
รถตกน้ำยังขับได้เฮ้ยดาบเตอร์ดาบ
ตกด่านครับ กราบอะโต้
เออในแม่เห็นปะ
อันนี้ไหมโต้
ดาบสีเขียวอยู่ไหนวะ
ไหนอะโต้โต้เจอเหรอ
เอ้ยนั่นไงข้างบนข้างบนข้างบน
ไหนไหนไหน วิโต้เจอว่ะ ขึ้นไปแล้วได้ ต้องลงจากรถเหรอโต้
ลงยังไงวะนะ
กด E อีอีกครั้งนี่เหรออีกครั้งโต้
เตอร์เตอร์ข้างบนมีดาบข้างบนมีดาบนี่นี่
ในเวลาแล้ว ดาบโอบิวันแน่เลยสีเขียวใช่ไหมโต้ เอ้ยโอบิวันสีอะไรวะโอบิวันสีฟ้า
ใช่
อันนี้เอา เฮ้ยโตเจอ
นี่เตอร์เตอร์นี่นี่
โตเจอ โตเรียนรู้วิธี
กดยังไงวะกดยังไงเตอร์
ต้องกด E โตไปหาโอบิวันแล้วกด E เลยโต โตเรียนรู้อ้าว
อ้าว อู้ได้ยังได้ยัง
เฮ้ยโตได้แล้วเหรอ เฮ้ยโตเรียนรู้วิถี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โตเรียนรู้วิถีเจได
อ้าว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโต
เย้
เรียนรู้วิถีเจได
ไปแล้วทุกคนครับไปแล้ว
โตเรียนรู้วิถีโตไม่เอาปืนแล้วเหรอโต
ไม่ต้องใช้ปืนครับนี
โอ้โห
่
ไม่ต้องใช้ปืน
ปืนไม่ปืนไม่ต้องแล้ว
ปืนไม่ต้อง
เย้ ไปเตอร์ลุยอุ้ยอุ้ยฟอส
อ้าว เรียนเรียนพลังฟอร์ส
พลังฟอสใช้ไงเตอร์
ต้องกดกดอะไรวะกดคลิกขวาค้างแล้วก็กดกดคลิกซ้ายอะโต อุ้ยโตโดนมาก
เย้ ไปเลย ไปเลย
ของโตเป็นการผลักอะโต
เชียวิ่งไวด้วยประเด็นอะพลังฟอสอะ
พลังฟอร์สวิ่งไวด้วยอะโต กระโดดสองสองครั้งได้ด้วยอะโต
โอ้โห
กระโดดแบบสองครั้งเหมือนนินจาเลยอะโตไม่ใช่เป็นนินจา
อุ้ยต่อครั้ง ไปทุกคนครับ
ปึ๊บหลบแบบสตาร์วอร์
ปุ๊บ
ของอะไร
อุ้ยปืนอุ้ยปืนอุ้ยเชี่ย
drop เต็มเลยน่ะ ปืน snipe ด้วยอะโต้
เตอร์ดูปืนดินี่ปืนอะไรวะนะ
snipe ทองเหรอ heavy snipe อือหือโต้ snipe ทอง
เย sniper rifle
snipe ทองเฮ้ยไอแท็กออนไททันโต้ มันเจอเครื่องย้ายสามมิติ มัน drop ไว้อะโต้
ไปครับมาฮี่ฝันเล่นนะปุ๊บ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 
Lightsaber lightsaber โต้
ปุ๊บเยเค
ปืน Star Wars ปืน Star Wars โต้
อุ้ย
วิ EREN YEAGER โต้ EREN YEAGER เฮ้ยขึ้นได้ด้วย EREN YEAGER ขึ้นได้ด้วยโต้ โต้ EREN YEAGER กับ Luke Skywalker
เออเออ
เฮ้ยหนึ่ง เฮ้ยของโต้ซื้อเลยยกเส้นเลยเหรอโต้ Luke Skywalker
ใช่
อุ้ยเอ๊ะแล้วมันได้ยานอันนี้ด้วยเด้อะไรวะ ชื่อยานอะไรสักอย่างอะโต้
ยานตอนตอนบินตอนบิน
ยานตอนบินนะโต้ ยานลุกเองเลยเหรอโต้ นี่วิถี วิถีของด้านมืดโต้
ไม่เจอใครสักคนเลยไอ้เฮ้ย
นั่นเลยโต้ แต่ด้านมืดดูโกงนะแบบมันมันมันโยนหินนะโต้
เออ
ด้านมืดดูโกงอ่ะดูโดนหินได้อ่ะ
ว่า หุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างบนเหรอโต้อุ้ยอะไรอ่ะดัดมอดัดมอโต้
หุ้ย ดัดงู
มันเอาอีกได้ไหมอะโต้
ไม่ได้เอาไปแล้วอ่ะ
โอ้
ดัดโม
มันต้องทิ้งดาบอะโต้
เออสีเขียวอะ
สีเขียวโกง
ไว้ผักไว้ผัก
ไปพัก วิเสียงปืนโต้
ไปไปลุย
ด้านไหนวะนะ แต่มันวิ่งได้เยอะมากเลยอะโต้
เดี๋ยววิ่งเข้าใส่เลยอ่ะ
วิ่งเข้าใส่อะ
วิ่งเข้าใส่เจอวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าใส่
วิ่งเข้าใส่ พลังดัด เฮ้ยโต้อยู่ตรงนั้นไงโต้ ตรงนั้นเต็มเลยโต้ ต้องรอบสังหารแล้ว
เตอร์คลิกขวาเหมือนกันกระสุนได้นะเตอร์เฮ้ยเตอร์วิ่งใส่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 
กันกระสุนได้ ใส่เลยเหรอโต้ใส่เลยเหรอโต้
เตอร์วิ่งใส่ไปเลย
วิธีดัก ดัดมอโอ้โหวิธีดัดมอโต้
เออ
เออมาแล้ว
อยู่ไหนวะอีกตัวนึง
ตัวดึงอยู่นี่โต้
เตอร์เอาไปเออเออ
อ้า ว วิธี
มีตัวมีตัวเหรอ
ตัวเนี้ยโต้เออมาแล้ว
ขามันขามันเออ
โต้
โคตรโกง
เหี้ย
โคตรโกง
วิถีด้านมืด ทำไมโต้เอาดัดมอไม่ได้วะโต้จะเข้าด้านมืดได้
เชีย
คือเพราะ
โคตรโกงครับนอนนอนนี่พังบ้านให้หมดไอ้สัตว์กูพังหมดอ่ะ
เพราะมัน เพราะมันเข้าด้านสว่างแล้วเหรอโต้
เออเออเออ
มันเข้าด้านสว่างมันเลยเข้าด้านมืดไม่ได้เหรอโต้
เออ
พังบ้านได้หมด
พังบ้านให้หมดครับวันนี้
พังบ้าน
เนี่ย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 พังหมดอ่ะนี่ พังหมดอ่ะ
พังบ้านได้หมดครับจังหวะนี้ ปุ๊บ
เออ
อุ้ยปืนอะไรอะโต้อุ้ย พี วี เก้าศูนย์เลยอะโต้
อุ้ยไม่เท่
ไม่ได้เลย โอ้แล้วแบบปืนปืนอันเนี้ย ปืน lightsaber อะเอ้ยไม่ใช่ปืน lightsaber ปืน Star Wars
ไอ้เหี้ยนี่ไข่ไว้เนี่ยดูเตอร์ดูนี่ดิ
ดี ซี สิบห้า Blazer Rifle โอ้โห ไข่วะน่ะโต้
อ๋อ
เราเป็น
ปาแม่งทิ้งเลยก็ skill one ulti
โอ้ยโต้หักมันกระเด็นหักมันกระเด็นแล้วก็ใช้หินปาใส่
เอื้ออุ้ย
โอ้โหโอ้ยโต้มันโกรธแล้วมันโกรธ
อุ้ยเตอร์มันเอาแล้วเตอร์ มาที่ฟาด
มาดีกาอยู่ที่โตกว่าโอ้ โอ้
อุ้ยเชี่ยมันถึกมันถึกนี่นี่
มันถึกอะโต้
นี่
มันถึกเกือบตายเลยอะโต้ EREN YEAGER
หาเรื่องกันเนี่ย
เฮ้ย ต้องปั๊มก่อนโต้
เออเกาะใหญ่หมดอะทำไงอะ
เนี่ยโต้ลงนี้
โอ้ว้าว
ว้าว
อู้เต็มพิกัด
เต็มพิกัดโต้จังหวะนี้
อุ้ยเตอร์เตอร์ไปก่อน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 
มันมีคนเหรอโต้
เฮ้อเฮ้อวงบีบไปดิ
ผมวิ่งผมไกล
ไกลละ
ไม่เป็นไรโต้เราวิ่งเร็วอยู่แล้ว
นี่มีรถด้วยนี่นี่
แล้วก็มีรถด้วยสตาร์วอลกับรถอะโต้ EREN YEAGER เอเลน
โอ้ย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 ชนชน
เฮ้ยชนชน เฮ้ยออกออกรถยังไงโต้
อีค้างอีค้างอีค้างไม่เชี่ยมยิงวะ
ปัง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 ไม่เอาเฮ้ยรถ
อุ้ย
รถทับมันตายโต้
ข้างบนข้างบนข้างบน
รถทับมันตาย เอาละเราวีแบบเราเป็น มาดิครับนอน ไม่มีใครสู้ได้ไม่มีใครสู้ได้โอ
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
้ พลังฟอสไหลเทียมทานโต
ก็คลิกขวาสะท้อนอะแบบสะท้อนการโจมตีอะเท่ๆอะครับมันมัน
สอนการโจมตี คลิกขวาแบบกันกันแบบกันกระสุนทุกอย่างอะเปียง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 เลยอะ
นี่พังรถทิ้งพังรถทิ้ง
รถมันจะระเบิดไหมอะโต
เฮ้ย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 เต้ยตายตายยิงทิ้งด้วย
เออจะระเบิดอะโตยิงทิ้งเหรอ โอ้ยรถระเบิดโต
เออ
Attack on Titan นะโต
ไปหนีเร็วเต้ยหนีเร็ว
โอ้โต เฮ้ยในวงนี้มีคนไหมเนี่ยโต เฮ้ยโตมีคน ตรงนี้มีคนโต
ไปเลย
ปั๊บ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 โอ้โห
ปอกปอกโอ้ยเหี้ยแตก
ตายแตก
นี่แตกแตก
แตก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  วิถีแห่ง วิถีแห่งด้านมืดโต
เออ
วิถีแห่งด้านมืด นี่อะไรวะเนี่ย
อุ้ยนี่ระเบิดไปเนี่ย
อุ้ย อ๋ออันนี้มันอันนี้นี่ว่าถังเติมเกาะ
มาเหรอ
เติมเกาะได้
อู้
เติมเกาะเติมเกาะอุ้ยอะไรอ่ะโต้ใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ใครอีกเนี่ยเต้ยใครอีกเนี่ย
ใครอ่ะเรียนรู้ได้อาราคินนี่ว่ะอาราคินก็อันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อนาคิน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แหละที่มันไม่ให้ กูขอมึงหลายรอบมึงไม่ให้ก
ไม่ให้โต้ไม่ให้โต้โห
ู อืม
อุ้ย วิธีแห่งด้านมืด
กูต้องไปขอโอบิวันไอ้เหี้ยเฮ้ย
ต้องไปขอบีวัน
เฮ้ย
ลูกศิษย์ไม่ให้ต้องไปขอบีวันโต้ อันนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยโตเจออะไร โตเจอคนเหรอ
อุ้ย อุ้ย
โตมาแล้วโตโตรอก่อน
เจ็ดมากเจ็ดมากเจ็ดมาก ไม่สู้กู
อุ้ย อุ้ยโตเอาหมดโตเอาหมด
นี่
วิธีด้านมืดมาแล้ว ด้านมืดด้านสว่างร่วมมือกันโต dark side
ดักไส้ดักไส้เอ้ยไป เลยไปเลย
dark side dark side
วู ดักไส้ครับผม ดักไส้
dark side dark side dark side ยังโก้มาปับปับปับ
วู เหลือกี่ตัววะเนี่ย สามอีกตัวเดียวเตอร์
อีกตัวเดียวโต
อืม
ตัวเดียวเท่านั้น พลังด้านมืดจะเข้าปกครอง หายไปไหนวะน่ะ แล้ววง วงทำไมบีบเงี้ยวะเนี่ย
เอ้า มันบีบบีบไปไหนอะ
เสียงเหมือน เสียงเหมือนอยู่ตรงไหนวะ อืม
มันบีบไปทำไมนะมันไม่บีบในนอกวงอ่ะ
มัน
พี่อ่ะ
มันบีบไปแบบ อะไรวะน่ะ อืม วิธีการมือต้องทำลายทุกอย่างโต ปับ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 
โอ้โห
อือหือแบบโยนหินโยนหินกับหักอะโต
นี่ นี่ เฮ้ยทำลายหน้าผาได้ไหมนะใครยิงหน้าผาพังเลย
หน้าผาพังเลยโต
ออกมาไม่ได้
ทำลายไม่ได้ด้วยอะโต เฮ้ยใครยิงอะโต
อุ้ยเสียงปืน
เฮ้ย กระป๋องดาบ
ลุย
วิถีด้านมืดปั๊บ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 เอ้าโอ้ยโตวิถีด้านมืดโอ้
อุ้ย ไอ้โคตรโกงอ่ะ
โคตรโกงอะโต
สีแดงสีแดงโกงสุด
สีแดงโกงมากเลยอะโต
เหี้ยยังอ่อนนะ
<laughs> สีแดงโคตรโกงอะโตให้นายดูดีกว่าให้นายดูอะโต เนี่ยวิถีแห่งด้านมืดอะโต โตต้องเข้าวิถีแห่งด้านมืดแล้วแหละ โคตรโกงเลยวิถีแห่งด้านมืด
ครับผม
วิถีแห่งด้านมืดโคตรโกงอะโต
ใช่